โอ้ย ทุกวันนี้มันช่างเปื่อยเหลือเกินวะทุกคน คือแบบว่าเกมมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วหรือไงเนี่ย โอ้โห เฮ้ยอันบูมามีอะไรขายบ้างเอาไม่มีเลย ตอนนี้ผมลงอีเวนต์ซากาโมโต้จนแบบเปื่อยสุดๆไปเลยนะ เนี่ยต้องมานั่งลงทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบเบื่อสุดๆตัวดู โอ้โห มีขนาดนี้แล้ว อีเวนต์คริสต์มาสก็ลงจนได้ไอเซนแล้วทุกคน โอ้ได้ไอเซนแบบไม่คิดจะออกเลยแสนกว่าออกไอเซนอะคือ อยู่ๆคิดจะออกมันก็ออก คือตอนนี้ก็ยิ่งเปื่อยมากกว่าเดิมอีก ไม่รู้ไม่มีรู้จะมีเป้าหมายฟาร์มไปทำอะไรนะตอนนี้ จนกระทั่งผมเห็นสิ่งนี้ครับทุกคน นี่ เลื่อนไปที่ announcements นี่มันมีประกาศอัปเดตเว้ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม MoshiChan กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดูอัปเดต ที่แสนจะสั้นรอมันประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ เอ เอ มันได้เอาประกาศออกมาแล้วก็คือนะตามที่ผมให้ดูต้นคลิปอะเนี่ย เนี่ย ห้าวินาทีรอมาทั้งเดือนนะ ห้าวินาที มีแค่เนี้ย เนี่ย <laughs> ซึ่ง หลายๆคนที่เขาเดากันนะ ก็คือเขาเดากันหลายคนเลยแหละ ทุกคนไปในทางเดียวกันก็คือจือจุสุไคเซ็นนะก็คืออาจารย์ โกโจของเรานั่นเองเนี่ยตอนนี้แกมีร่างเดียว ก็คือ <laughs> ร่างซิกไอ ตอนนี้แกชื่อ Paradox Divine Sign ไปแล้ว คือเป็นร่างโคตรเก่านะประมาณสองปีในร่างนี้ skill ของแกก็คือกาง domain expansion หยุดเวลาทั้ง map กี่วิไม่รู้ผมจำไม่ได้เอสร่างนี้นะ ก็คือ ถ้าเป็นจูจุสุไคเซ็นจริงๆนะ ทุกคนน่ะเขาคิดกันว่ามันอาจจะมาแทนโฮมูระหรือเปล่า โฮมูระมันแบบตอนนี้ราคามันพุ่งสูงทุกคนแบบจ้องที่จะหามันนะ ราคาโคตรแพงเลย คนที่มีก็คือดันราคาไปสูงมากนะ แต่ส่วนตัวผมที่ผมคิดก็คือมันอาจจะมาแบบหยุดเวลา ยี่สิบ วิ สามสิบ วิอะไรงี้หรือเปล่า เออ ที่ผมคิดนะก็นั่นแหละที่ผมคิดก็คือมันมันมาประมาณนั้นนะ ผมก็เลย ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าผมดีใจที่มันจะอัปเดตมากกว่านะ ก็แน่นอนจูจุสุไคเซ็นนะครับ ตัวอะไรดังบ้าง แน่นอนอาจารย์โกโจ สุคุนะ โทจิ สามตัวที่ผมดังๆนะ ตัวอื่นทุกคนอาจจะอวยตามชอบ แต่คือสำหรับผมสามตัวนี้ก็คือดังที่สุดแล้วนะ สุคุนะ โกโจ โทจิ สามตัวนี้มาแน่นอนผมว่ายังไงก็มา ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่า skill มันจะเป็นยังไงนะ โกโจก็คงมาอยู่เวลา ยี่สิบ วิกลางอาณาเขตอะไรงี้ทำ damage ส่วนสุคุนะก็ damage skill เอ โอ อี รอบตัว เออ โทจิก็ summon อะไรงี้เปล่า เออ <laughs> ก็ไม่รู้คิดไปเรื่อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรอะเกมมันอัปเดตเฉยๆอะผมไม่ได้ทำคลิปหลายวันแหละ ก็แวะมาทำคลิปกันสักหน่อยแล้วกัน ก็ที่คิดไว้ก็ประมาณนั้นนะครับ รอดูกันต่อไป ตอนนี้เราก็ลง อันนี้หาตัว limit break กันไปก่อนนะทุกคน ก็ใครที่หาตัว limit break ผมแนะนำอีเวนต์นี้นะ ทุกคนลงแค่นี้พอ เนี่ยลงแค่เนี้ยสองเนี้ย นี่รีทุกๆชั่วโมง อันนี้เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเย็นนะ เจ็ดโมงเช้ากับหนึ่งทุ่ม มาลงได้ทุกวัน ก็เนี่ยลงแค่นี้แล้วคุณก็ไปสุ่มตู้ คือตัว mythic มันค่อนข้างออกง่ายนะครับตู้นี้ มาดู เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะเลย ไม่เหมือนนี้ นี่แหละ ศูนย์จุดสองห้า มากกว่าเท่าหนึ่งอะใครที่หาตัวก็คือสุ่มตู้นี้ดีกว่า มันไม่ค่อยโดนการันตีหรอกตู้เนี้ยมันยากที่จะโดนการันตีนะครับ ผมได้ตัวเยอะมากตู้นี้ ใครหาตัว limit break แนะนำเลย แล้วที่สำคัญปลดยาเขียวด้วยนะ เออเผื่อใครไม่รู้เนี่ยได้เท่าตู้ธรรมดาเลยเห็นไหมเออ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แถมการันตีน้อยด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มาแวะแค่นี้แหละ แวะมาทำคลิปกันเล็กน้อยนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมีไลฟ์นะ อาจจะไม่รู้วันไหนอ่ะ ผมเคยไลฟ์แล้วแต่มันมีปัญหาก็เลยปิดไลฟ์ไปก่อนนะ ก็ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง <laughs> ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม